บันทึกลึกลับ
สี่วันสามคืนที่ผืนป่ากลืนร่างเด็กชายคนหนึ่งหายไปหลายคนบอกว่าเด็กเดินหลงไปในป่าแต่ทว่าคนส่วนใหญ่เชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างชักชวนให้เด็กคนนี้เดินเข้าไปในผืนป่าเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่วงพร้อมชาวบ้านกว่าร้อยชีวิตต่างระดมค้นหาเด็กชายอายุแปดขวบที่ได้หายตัวไปอย่างลึกลับภายในผืนป่าแม่วงจังหวัดนครสวรรค์หลังจากที่เพิ่งกินข้าวมื้อเที่ยงกับพ่อเสร็จเรียบร้อย
ก็นั่งกินข้าวอยู่กับผมตอนเที่ยงสองพ่อลูกแม่เขาไปทำงานไปเสียบมันอิ่มแล้วแกก็ถือชามข้าวออกจากห้องมาพ่อจ๋าล้างชามให้หนูหน่อยเดี๋ยวหนูจะไปเที่ยว เออไปเล่นกับเพื่อนมั้งผมก็นั่งรออยู่ที่ห้องกันนะ มันก็เอ๊ะมันก็ผิดสังเกตแล้วก็ สี่โมงแล้วจนแม่เขาจะเลิกงานไปแล้วมันก็ยังไม่โผล่ผมก็เลยขี่รถตามหาตามหมู่บ้านไม่มีนะไม่เห็นมาแล้วไม่เห็นไอ้ปอมาเลยถามเพื่อนๆเข้าไปถามกลุ่มในแล้วก็มาถามกลุ่มแถวบ้านกำนัน เลยทยอยออกตามหากัน
เพื่อนบ้านที่รู้ข่าวว่าน้องป๋อหายตัวไปพร้อมกับสุนัขคู่ใจต่างช่วยกันตามหาจนทั่วหมู่บ้านแต่หาเท่าไหร่ก็ยังไร้วี่แววที่จะพบตัวในที่สุดผู้เป็นพ่อจึงตัดสินใจเข้าไปขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแม่วง
ก็เด็กไปเข้าไปตามหาคือไปตามแม่น่ะแล้วก็หลงแล้วเนี่ยรู้ว่าหลงแล้วปั๊บเจ้าที่เป็นพ่อเขาก็โทรแจ้งผมผมก็ได้เรียนแจ้งทางหัวหน้าอุทยานอีกทีหัวหน้าสุทนทีนี้ก็ทางหัวหน้าสุทนน่ะก็ได้ประสานงานหลายฝ่ายช่วยกันมาบางวางแผนครั้งนี้แบ่งกันเป็นสี่ชุดห้าชุดมีกำนันมาร่วมมีชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านด้วยครับท่านนายอำเภอชาวบ้านมาร่วมกันร่วมกันค้นหา
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมวางแผนการค้นหาในขณะที่ชาวบ้านที่สนิทคุ้นเคยกับน้องป๋อต่างห่วงใยและแปลกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากน้องป๋อเป็นเด็กที่ชอบวิ่งเล่นไปตามสถานที่ต่างๆในหมู่บ้านจนรู้จักแทบทุกซอกทุกมุมเป็นไปได้อย่างไรที่จะหลงจนกลับบ้านไม่ถูกเว้นก็แต่ว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับน้องป๋อ
วันแรกนะครับที่ ยี่สิบแปด ชุดของอุทยานแห่งชาติแม่วงก็ค้นหากันแล้วก็หลายๆหน่วยงานนะครับช่วยกันค้นหา
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานกว่าร้อยชีวิตถูกจัดแบ่งเป็นทีมค้นหา หก ชุดปูพรมค้นหาในรัศมี ห้า กิโลเมตรของป่าแม่วง
ใช้ จี พี เอส ครับแผนที่ จี พี เอส คือระยะหาคือว่าจะปูพรมกันไปเป็นกิโลกิโลไปคือใช้แบบโลกวงกลมอ่ะคือหาไปเรื่อยๆหาทีละหนึ่งกิโลออกไปหนึ่งกิโลกิโลห้าโลถึงห้าโลอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันจะมาหากันง่ายๆ
เมื่อทุกฝ่ายรับทราบแผนการค้นหาทุกคนต่างรีบออกกระจายกำลังตามแผนที่วางไว้ทันทีเพราะทุกนาทีที่ผ่านไปมันหมายถึงลมหายใจของน้องป๋อเพราะหากหลงป่าจริงโอกาสที่เด็กวัยแปดขวบจะมีชีวิตอยู่รอดภายใต้ผืนป่าที่เต็มไปด้วยอันตรายนั้นเป็นไปได้น้อยมากแม้จะมีสุนัขติดตามไปหนึ่งตัวก็ตาม เย็นค่ำกระทั่งสว่างทุกทีมต่างออกค้นหาอย่างไม่ลดละแต่ทว่ายิ่งเนิ่นนานก็ยิ่งไร้วี่แววพร้อมความหวังที่จะพบน้องป๋อก็เริ่มเลือนรางลงไปทุกที แม้จะเริ่มสิ้นหวังแต่ทุกชีวิตก็ไม่มีใครคิดย่อท้อเพราะมีชีวิตของเด็กเป็นเดิมพันจนกระทั่งมาถึงเที่ยงของวันรุ่งขึ้นความหวังที่จะพบน้องป๋อในผืนป่าก็เริ่มส่งสัญญาณออกมาให้เห็น
พอหมามันออกมาจากป่าประมาณบ่ายสองบ่ายสามหมาก็ติดเด็กหมามันเข้าไปในป่าหมาออกมาปุ๊บเอาแสดงว่าหมาออกมาจากป่าเด็กจะต้องอยู่ในป่าคิดกันว่าอย่างนั้นเลยยังไงเด็กไม่ได้ออกนอก
เกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่หายไปแม้จะได้เห็นสุนัขเดินกลับออกมาจากป่าแต่ทว่ากับจิตใจของผู้เป็นพ่อมันแทบไม่มีผลแต่อย่างใดด้วยไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดที่ทำให้สุนัขตัวนี้ยอมทิ้งลูกของตนแล้วเดินออกจากป่าเพียงลำพัง
ก็รู้สึกเสียใจครับ เพราะว่าหาลูกไม่เจอ ก็มีความหวังมั่ง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพบเพียงสุนัขอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อมายังไร้วี่แววน้องป๋อช่วงเวลา สาม วันของการค้นหาแทบทุกอนูของพื้นป่าในรัศมี ห้า กิโลเมตรที่ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของมนุษย์ศาลเจ้าพ่อดาวเรืองแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนความหวังครั้งสุดท้ายที่จะทำให้ทั้งพ่อและแม่ได้น้องป๋อกลับคืนมาสู่อ้อมกอดของตน เด็กแปดขวบหลงป่าสามวันสถานการณ์อย่างนี้ถ้าว่ากันตามความเป็นจริงต้องบอกว่าโอกาสที่น้องป๋อจะยังมีชีวิตอยู่รอดนั้นแทบเป็นไปไม่ได้แต่กับหัวใจของพ่อแม่แล้วตราบใดที่ยังไม่พบร่างความหวังนั้นย่อมยังมีอยู่เสมอ
ผมก็บนไว้ว่าแค่ว่าได้ลูกชายกลับมาเป็นๆนะผมจะบวชให้
ไม่เพียงเจ้าพ่อดาวเรือง ยังมีร่างทรงอีกหลายสำนักที่ผู้เป็นพ่อเดินทางไปขอความช่วยเหลือเพื่อให้ช่วยทำบางสิ่งบางอย่างเปิดทิศเปิดทางให้พบน้องป๋อ
ร่างทรงนะเขาบอกว่าเด็กยังไม่ตายบอกว่าเด็กอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือให้ไปให้ไปตามกลับมาได้เลย
แม้จะค้นหาไปแล้วแต่เพื่อความสบายใจของผู้เป็นพ่อเจ้าหน้าที่จึงวางแผนค้นหาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของผืนป่าตามที่ร่างทรงบอกอีกครั้ง การค้นหาซ้ำสองตรงจุดเดิมผ่านไปไม่นานนักเจ้าหน้าที่ก็พบร่องรอยบางอย่าง
เหมือนแสดงว่าเดินกลับใช่ไหม กำลังเดินเลาะตามห้วยกลับมา
เออประมาณโลกว่าๆเนี่ยแล้วตอนนี้เดินย้อนมาได้ใช่ไหม
ครับ ครับคือคือรอยเมื่อเช้าเจอนี่ก็เขาก็ตามคือรอยเลาะห้วยกลับมาเรื่อย มันก็มันก็ใกล้กันทุนแล้วเนี่ยไม่เหลือไม่เหลือไม่ได้อะไรใช่ไหม ๆครับจริงไม่เหลือ
วันที่สามเอามีชาวบ้านเข้าไปพบร่องรอยร่องรอยเด็กหัวหน้าที่วางแผนเขาได้วางแผนให้ไปตรวจค้นตรงนั้นก่อนดูร่องรอยแกะรอยเอาวางคนวางวางชุดเข้าบริเวณรอบๆเลยเอาเป็นวงกลมรัศมีไปเลยเอาสองกิโล
ก็หาหลายรอบครับก็แบ่งไปหา
ครั้งแรกหาไม่เจอแต่พอไปขอเจ้าพ่อดาวเรืองแล้วมาค้นหาใหม่กลับได้พบรอยเท้าเด็กชายป๋อแม้หลายคนจะแปลกใจและยังสงสัยอยู่ว่าร่างทรงรู้ได้อย่างไรทุกคนต่างรีบค้นหาน้องป๋อเพราะมาถึงวันนี้ก็สี่วันเต็มๆที่เด็กชายแปดขวบผู้นี้ต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ผืนป่าเพียงลำพัง
ไปเจอรอยใหม่เลยเป็นรอยเท้าเด็กเดินมาคลองคลองหลังหน่วยเนี่ยในแผนที่เขาเรียกว่าคลองเมเล่คราวนี้พวกเราก็กลับมาถึงเที่ยงวันก็มาวางแผนกันเดินอีกทีนี้สื่อสารกันมานัดรวมตัวว่ามาเจอรอยเด็กตรงนี้รอยใหม่ครั้งสุดท้ายเนี่ยเจอรอยใหม่แล้วก็วางแผนกันใหม่อีก ว่าเด็กมันอาจจะเดินขึ้นขึ้นคลองไปไล่ลัดไปอีกหนึ่งคลองเลยเพราะมันมีคลองคลองหลายคลองนี่เดินตามมาของของเมเลเนี่ยแล้วก็อีกชุดนึงก็เดินข้างคลองอีกชุดก็เดินฝั่งซ้ายฝั่งขวาอย่างเงี้ยวางมาประมาณทักข้างละห้าร้อยเมตรเดินลงมาก็เจอรอยใหม่มาเรื่อยๆเดินมาประมาณทักสองโล
หลังวางแผนค้นหาอย่างละเอียดอีกครั้ง หลังกระจายกำลังไปตามลำคลองในผืนป่า ตามรอยเท้าที่พบ เสียงวอจากเจ้าหน้าที่หนึ่งในทีมค้นหาก็ดังขึ้น พร้อมกับคำพูดที่ทำให้ทุกคนดีใจและโล่งใจ
ครับทุกอย่างครับ สองแปดครับขอพิกัดครับ แปดและขอศูนย์ศูนย์ครับ
ปกติทุกอย่างครับปกติทุกอย่าง
ปลอดภัยดีฮะ
เจ้าหน้าที่ทีมค้นหาไปพบน้องป๋ออยู่ที่บริเวณลำคลองในป่าที่อยู่ห่างจากบ้านของพ่อแม่ไปประมาณสองกิโลเมตรโดยตามลำตัวใบหน้ามีบาดแผลจากการถูกหนามของต้นไผ่หินจากลำธารบาดจนเป็นรอยหลายแห่งและมีสภาพจิตใจที่ยังตกอยู่ในอาการหวาดผวาร้องไห้ตลอดเวลา
คือเด็กมันอยู่ในสภาพตกใจอยู่ก็ต้องพานะครับต้องพามาที่ที่หน่วยปฐมพยาบาล
เพราะว่าเบื้องต้นนี้เด็กก็ดีขึ้นแล้วแต่เหมือนเขาเสียขวัญนะคะเพราะต้องสี่คืนแล้วอะค่ะ เพราะเด็กน่าจะขาดอาหารแต่น้ำเขาน่าจะได้กินได้ในในแหล่งน้ำอะ
ความรู้ก็น่าจะเพียงชั้นป สอง หรือป สาม ประสบการณ์ชีวิตก็เพียงแปดปีกลางวันจะหวาดกลัวไหมกลางคืนจะนอนอย่างไรเสียงป่าจะทำให้น้องหวาดผวาขนาดไหนไม่นับรวมอันตรายจากแมลงและสัตว์ป่าอีกมากมายไม่น่าเชื่อว่าเด็กคนนี้จะมีชีวิตรอดอยู่ในป่าได้ถึงสี่วันที่สำคัญในวันที่เจ้าหน้าที่พบน้องป๋อในผืนป่าน้องกลับไม่มีอาการตื่นตกใจหรือหวาดกลัวแต่อย่างใด
สภาพน้องเขาตอนนั้นนั่งนั่งเล่นน้ำ
ไม่ไม่ลองครับ ก็มีสภาพอิดโรยก็อย่างเท่าที่เห็นเลยครับ
สภาพดีแต่ผอมหน่อยครับ ก็นั่งอยู่ครับ
ป๊อบเนี่ยเขาเห็นก็อยู่ในสภาพแบบตกใจหน่อยนะก็ไปคุยกับเขาไปกอดเขาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดีขึ้นมาแล้วเขาร้องไห้ก็ไอ้เรื่องเรื่องอิดโรยโรยเนี่ยผมว่ามันเรื่องธรรมดานะคนเขาหิวก็ไม่ได้กินข้าวหลายวันแต่ไม่ถึงขนาดจะเป็นลมเป็นแรงนะเขาก็อยู่ในสภาพเกือบจะปกติแหละ
เด็กก็ดีขึ้นหน่อยแล้วค่ะเพราะเด็กกินข้าวได้แล้วกินน้ำได้กินอะไรได้นะคะเดี๋ยวรอรถพยาบาลอีกทีนึงเนาะ
จะเพราะความหวาดกลัวที่เห็นคนจำนวนมากหรือเพราะเหตุใดก็ตามทุกคนที่เห็นน้องป๋อร้องไห้ต่างพยายามเข้าช่วยเหลือปลอบโยนและทำทุกวิถีทางที่จะพาน้องป๋อไปให้ถึงโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด
คือตอนนี้อาการของเด็กก็คือมีแผลตามตัวแผลถลอกตามตัวนะคะก็คือเราทำการก็คือปฐมพยาบาลเบื้องต้นในการเช็ดตัวแล้วก็ทำแผลส่วนมีอาการขาดน้ำเล็กน้อยนะคะก็คือตอนนี้ทางโรงพยาบาลเขาให้น้ำเกลือไว้นะคะแล้วก็เด็กกินอาหารได้ก็คือยังกินได้ไม่หมดตอนนี้ก็คือดูเรื่องสภาพจิตใจของเด็กก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วก็เจาะเบื้องต้นคือพวกไข้มาลาเรียว่าเด็กเป็นไหมแล้วก็เดี๋ยวเราเฝ้าระวังอีกภายในหนึ่งเดือนค่ะ
ปลอดภัยครับเด็กปลอดภัยครับ
ดีใจดีใจดีใจหลายวันแล้ว กี่วันครับเด็กอ่ะ ห้าวันสามสี่ห้าวันสี่วันนี้แล้วค่ะสี่วันนี้แล้ว สี่วันสี่วันนี้ครับ
ดีใจครับ เต็มเต็มอกเต็มอก แบบเต็มที่ ดีใจเต็มที่
ทุกคนต่างดีใจที่ช่วยน้องป๋อออกมาจากป่าได้หลังจากทุ่มเทแรงกายแรงใจออกค้นหาถึงสี่วันแต่ทว่าความดีใจนั้นกลับซุกซ่อนความสงสัยไว้อย่างมากมาย ข้อสงสัยหลายเรื่องที่ยังคาใจทุกชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ก็คือน้องป๋อเข้าไปในป่าทำไมน้องป๋อใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างไรน้องป๋อกินอะไรนอนอย่างไรและน้องป๋อไปเล่นในป่ากับใคร
เขาบอกว่าเขาไปหาแม่แล้วก็หลงหมาหมาพาวิ่งแล้วหมาก็หนี เขาก็เดินเลาะตามคลองมาเขานอนมาเรื่อย เล่นน้ำมาเรื่อย ถามว่าหนาวไหมบอกไม่หนาวเขาบอกกินน้ำเลยครับเขานอนอยู่กลางคลองเลยครับข้างแม่น้ำเลยข้างไอ้หนองน้ำ
ถามว่าเรื่องป่าหลงอะไรความลึกลับมันก็มีหลงมั่งหลงมั่งก็โตมีคนโตเคยมีบ่อยแต่เด็กแค่ครั้งแรกคนแรกทั้งเก่งก็ไม่เกิน คืนนึงตอนเช้าก็กลับได้ ก็ไม่รู้จะฟังฟังจากแม่เด็กนะจากตัวเด็กก็เล่าให้ฟังว่ามีเขาไปอยู่กับคนแก่มีอยู่ไปอยู่กับเด็กอะไรประมาณเนี้ย
มีคนมาเรียก เด็ก
เด็กเหรอ
ผู้หญิง
ยังไงฮะเข้าไปเล่นกับเขาในป่าเหรอ
ครับ
แล้วเขาดูแลเราดีไหม
ดีครับ
บอกว่าอยู่สบายอยู่ดีสบายน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ การอยู่กันกินนี่โอ้ขนมขนมนี่เพียบแล้วก็มีเพื่อนเล่นเยอะแล้วก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงว่ามาพาเขาไป
มีคนแก่คอยคอยดูอยู่ไม่ให้ดื้ออะไรเงี้ยห้ามดื้อห้ามวิ่งเล่นอะไรเงี้ย
เด็กหญิงปริศนาคนชราที่คอยดูแลเพื่อนๆมากมายพร้อมขนมเยอะแยะนี่คือส่วนหนึ่งที่น้องป๋อบอกเราเมื่อคราวที่หลงอยู่ในป่าสี่วันแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องราวที่พิสูจน์ไม่ได้ในขณะที่หลายคนเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของผืนป่าแต่บางคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าไปถามพ่อของน้องป๋อว่าเรื่องที่ลูกชายเล่ามานั้นมีจริงหรือไม่พ่อน้องป๋อจะบอกว่าเขาก็เจอมาเหมือนกัน พ่อน้องป๋อเจออาถรรพ์อะไรในผืนป่าแม่วงคำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ